ก็ดีใจสำหรับกระแส
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
ทำให้ลูกเสือเนี่ยกลับมาเป็นที่สนใจแล้วก็เพลงเนี้ยกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแช่คานข้าแช่คาน
ต้องขอขอบคุณที่ไป cover เป็นจังหวะโจ๊ะโจ๊ะ
ถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
การที่เราทำสื่อเนี่ยมันเป็นงบประมาณประจำปีของสำนักการศึกษาครูโสพลก็เลยเสนอให้พัฒนาผู้เรียนปีนี้เรามาทำสื่อการสอนลูกเสือสำรองโดยมีการด้านต่างๆและนิทานเมาคีลูกหมาป่าลูกเสือสำรองเขายังไม่เป็นตัวของเขาเองด้วยตามวัยของเขาก็เลยเอานิทานเมาคลีมาจับเพราะว่าอุปนิสัยของเด็กที่จะสังเกตและจำในวัยนี้เขาจะคุกคีอยู่กับนิทาน
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายผมเป็นหัวหน้าให้หาทีมงานผมก็เจาะคนถนัดท่าทางร้องก็ได้อะไรก็ได้แล้วยังมีทีมงานฝ่ายโสตฝ่ายถ่ายวิดีโออีกนะครับส่วนเนื้อหาเนี่ยเป็นผม3 คนรับผิดชอบ
ดนตรีก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดึงดูดเด็กให้มีความสนใจในเรื่องของกระบวนการการเรียนการสอนสื่อในปัจจุบันเนี่ยถ้าเรายังจัดแบบเดิมอยู่เนี่ยกับเด็กยุคใหม่เนี่ยบางทีมันก็ไม่สอดคล้องกันแต่ถ้าเราได้ดูว่าเอาเมาคีไปใส่ในดนตรีที่มันมีจังหวะที่คุ้นหูมากขึ้นอย่างเงี้ยเด็กก็เกิดความสนใจแล้วก็ไม่น่าเบื่อเดิมเลยเนี่ยลูกเสือเนี่ยเขาไม่ได้มีวงดนตรีอะไรมากง่ายๆลองใบเดียวง่ายๆเพื่อให้เด็กจำง่ายให้ครูเอาไปสามารถที่จะใช้สอนง่ายเพลงสั้นอะไรเงี้ยแต่พอยุคมันเปลี่ยนมันก็แบบว่าเซ็งๆเนาะแต่พอเรามาได้ดูเขาใส่ดนตรีเด็กเอามา
กองใบเดียว
cover ได้มาอะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออเนาะเนื้อหาก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าจังหวะเปลี่ยนไปที่จริงแล้วท่าเต้นก็ยังใช้ได้อยู่ในเด็กบางกลุ่มเอามา cover ก็ดูน่ารักดีผมว่าก็เป็นทิศทางที่ดีในการที่สื่อการเรียนการสอนตัวนี้มันจะมีอยู่ต่อแล้วก็พัฒนาต่อไป
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
ก็ต้องขอขอบคุณที่ไป cover เป็นจังหวะโจ๊ะโจ๊ะ นะครับมันก็เลยติดกระแสอันนี้เราเห็นด้วยวัยรุ่นมันต้องแบบนี้
เพลงเนี้ยกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งหนึ่งว่าเพลงแดนที่คุณครูร้องเนี่ยมาจากไหน
ทั้งโรงเรียนครับร้องหมดแล้วร้องแล้วทำท่ากันเช้าๆนี่ก็เอากันแล้วเคารพธงชาติแล้วยิ่งห้องผมเนี่ยเข้า1 ชั่วโมงก็ต้องร้อง
ไม่ว่าจะย่างเท้าไปตรงไหนก็เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์แม้กระทั่งวันที่ผ่านมาที่ฝนตกกลางร่มเอาเด็กๆกลับบ้านเมาคีของฉันพักการเต้นตอนนี้พาเด็กๆกลับบ้านกลางร่มเปียกมันคือภาระหน้าที่ไม่จำเป็นต้องลูกเสือนะครับลูกศิษย์ของเราอยู่ในมือเราแล้วเราก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหน
บาลูบาลูบา บาท สีน้ำตาลสอนเราคีทุกวี่ทุกวันสอนเราคีทุกวี่ทุกวันพูดเทสารพันต้องข้าพดาไปลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเองลูกเสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเอง
เมาคลีล่าสัตว์เราจะออกไปหัวเราะก็ไม่ได้เสียงดังก็ไม่ได้เดี๋ยวไอ้แชร์คามันตื่นเราก็ต้องสมมุติโยงเรื่องไปให้กับเด็กๆสมมุติบทบาทตัวเองเพราะว่าลูกเสือสำรองกับบทบาทสมมุติเนี่ยมันจะมีอยู่ในหลักสูตรหน้านิ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ไปเลยจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับเป็นคนเฮฮาสนุกสนานแต่เพื่อความเหมาะสมกับเนื้อหาและบทเพลงเพลงลูกเสือเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราเคยได้ยินตั้งแต่เด็กแต่เราไม่สามารถว่าเขาร้องกันทำไมร้องเพื่ออะไรมันจะมีที่มาที่ไปอีกหลายๆเรื่องสำหรับเนื้อเพลงและบทเพลงพร้อมกับตัวประกอบในบทเพลงนั้นๆ
บทเพลงนี้มาจากท่านหม่อมเจ้าพรพิมลพันธรัชนีนะครับเขียนโมกรีแต่นั้นไม่ใช่เมาคลีนะสมัยนู้นเป็นโมกรีเมื่อปีพ.ศ. 2497 แล้วท่านอาจารย์อภัยจันทร์พิมลแปล Woodcraft Handbook คู่มือลูกเสือสำรองเมื่อปีพ.ศ. 2515 แกแปลใส่ท่ามาเลยมือขวาถือมีดต้องกำไว้ซ้ายป้อง
มองดู ซ้ายป้องขวาป้องจ้วงแทงจ้วงแทง
แค่นี้เอง ใน Woodcraft Handbook จะมีตาบากิคือหมาจิ้งจอกหมาเจ้าเล่ห์ชอบประจบสพ
นิสัยไม่ดีเหมือนกัน
ก็เหมือนในสังคมเราก็เหมือนกันแล้วก็มาบาลูเป็นครูของเมาคลีตอนแรกเมาคลีไปอยู่ในฝูงหมาป่าก่อนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันโดยเจ้าแชร์คานมาบอกเฮ้ยเด็กน้อยมันนี่เป็นอาหารของข้าส่งมาให้ข้าซะดีๆเจ้าเด็กน้อยเมาคลีเนี่ยไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใครและบาลูนะครับก็สอนเมาคลีถึงการล่าอาหารการพูดกับสัตว์เมาคลีก็อยู่ในฝูงหมาป่าถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เราภูมิใจในสิ่งที่เราทำอยู่เพราะที่เราทำอยู่ตรงนี้คือพระราชมรดกจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ซึ่งพระราชทานกิจการงานลูกเสือให้กับเยาวชนไทยแล้วเราก็ภูมิใจที่เราได้สานต่อในงานพระราชมรดกของท่าน
ปัจจุบันก็คือ109 ปีลูกเสือไทยแล้วครับถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่ยืนยงมาขนาดนี้
ถ้าขอ งไม่บางคนเกลียดลูกเสือไอ้พวกบ้าพวกนี้ไอ้ลูกเสือเข้าเส้นพูดแบบนี้บ้าลูกเสือเราไม่ใช่บ้าอันนี้เราสานต่องานของพระมหากษัตริย์ครับเราภูมิใจที่เราได้ทำงานตรงนี้ถวายงานให้พระองค์ท่าน
เสียงดัง
ลูกเสือไม่ได้เป็นเรื่องของการบังคับไม่ได้เป็นเรื่องของเผด็จการแต่มันเป็นรากฐานของความมีระเบียบวินัยในการที่เราจะสอนลูกหลานเราก็อยากจะฝากไว้ว่าลูกเสือสำรองหรือลูกเสือทั้งหมดเนี่ยเป็นวิชาหนึ่งที่ยังอยู่ในหลักสูตรของสถานศึกษาอยู่ในหลักสูตรของระดับชาติที่เราจะต้องดูแลแล้วก็ช่วยกันถ่ายทอดในสิ่งดีๆในมุมมองดีๆของวิชานี้ ให้อยู่กับเด็ก ตลอดไป
ลูกเสือเราไม่มีชนชั้นวรรณะเรามีกันแต่พี่น้องยศถาบรรดาศักดิ์ก่อนเข้าค่ายลูกเสือคุณถอดไว้ข้างนอกคุณจะเป็นผู้ว่าจะเป็นผอ.จะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณเข้ามาอยู่ในค่ายลูกเสือแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเราคือพี่คือน้องกันลูกเสือเป็นมิตรกับคนทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลกเราสามารถที่จะสื่อสารด้วยภาษาด้วยสัญลักษณ์ของเราก็คือการภาษาอังกฤษเรียกว่าสรุปการแสดงรหัสถ้าเราไปใดก็แล้วแต่ออกไปนอกประเทศเราเจอคนทำสัญลักษณ์แบบนี้ นั่นหมายความว่าเราคือพี่น้องกัน ตั้งมือนะครับไม่ใช่ออกข้างหน้านะครับด้วยเกียรติของข้าข้าสัญญาว่าข้อหนึ่งข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่คือคำปฏิญาณของพวกเรา
จุดเริ่มต้นเมื่อเรามาเป็นครูเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าวิชานี้สร้างเด็กได้จริงๆก็เลยมีความศรัทธาแล้วก็เลยพัฒนาลูกเสือเนี่ยมันมีการเรียนรู้ตลอดเวลาต้องเรียนแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ
มันสามารถที่จะไปบูรณาการเข้ากับอีกหลายวิชา8กลุ่มสาระเด็กไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์นับเลขแต่พอมาเรียนลูกเสือลูกเสือใช้การปฏิบัติคำสั่งเดินไปด้านหน้ากี่ก้าวเดินกลับมากี่ก้าวทั้งที่เด็กไม่ชอบเรียนคณิตอันนี้ลูกเสือเรียนรู้โดยการกระทำ
บาลูบากิล่าอยู่ไหนรีบเร็วไวแล้วไปช่วยเมาคีขโมยป่าลักพาไปขโมยป่าลักพาไปรีบเร็วไวแล้วไปช่วยเมาคีรีบเร็วไวแล้วไปช่วยเมาคี
อยากให้เด็กเป็นกระต่ายคุณต้องเป็นกระต่าย อยากให้เด็กเป็นเสือคุณต้องเป็นเสือคุณมีรอยยิ้มมีเสียงเพลงมีเสียงหัวเราะอยู่ในตัวเราเป็นครูเราต้องศรัทธาเด็กเราเชื่อว่าเด็กทำได้อย่าบอกว่าไอเด็กคนนี้โง่เง่าเต่าตุนพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนเราลองดูก่อนเราต้องศรัทธาในตัวเขาก่อนแล้วเขาจะศรัทธาในตัวเราเราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เขาก็ด้วยบทเพลงด้วยนิทานแล้วแฝงด้วยคุณธรรมเพราะเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถ้าเรามีวินัยความระเบียบเรียบร้อยเราจะอยู่รวมกันอย่างเป็นสุขในกองลูกเสือแม้กระทั่งในสังคมวินัยเริ่มจากวินัยภายในก็คือจิตสำนึกเราสร้างจิตสำนึกให้เขาก่อนเกิดวินัยภายในวินัยภายนอกจะตามมาเช่นเครื่องแบบลูกเสือเขาจะศรัทธาและต้องเข้มแข็งซ้ายหันขวาหันเนี่ยเราสร้างศรัทธาให้เขาก่อนโดยปลูกฝังวินัยเข้าไปทีละเล็กๆน้อยๆถ้าเขามีวินัยและมีความรับผิดชอบเขาก็จะปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนได้ปฏิบัติตามกฎของบ้านของเมืองได้